สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า ตอนใช้ เอ ไอ ทำให้มนุษย์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณอยู่กับผมอธิพงษ์ พนเศรษฐพงศ์ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเอกสารหนึ่งที่น่าสนใจครับ ชื่อเอกสารคือ A Guide to Job Redesign in the Age of เอ ไอ เขียนโดย Lee Kuan Yew Center for Innovative Cities นะครับ ก็คือ เอ่อ เป็นศูนย์เพื่อนวัตกรรมในการ ใน ในการ พัฒนาเมืองนะ คราวนี้ฟังชื่อแล้วเนี่ยก็น่าจะเดากันได้นะครับ ศูนย์เนี่ยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าพูดถึงมีชื่อเป็นลีกวนยูใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตในเมืองนะครับ เพราะแน่นอนว่าสิงคโปร์น่ะเป็นเมืองที่ประชากรค่อนข้างหนาแน่นนะ และแนวโน้มทั่วโลกเนี่ยก็คือจะมีคนเข้ามาอยู่ในเมืองเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ และประชากรที่ใช้ชีวิตในชนบทเนี่ยคือจะค่อยๆมีสัดส่วนน้อยลงเมื่อเทียบกับประชากรที่อยู่ในเมือง ศูนย์ Lee Kuan Yew Center for Innovative Cities นั้นนะนอกจากวิจัยแล้วนะก็ยังทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้นะครับ แล้วก็ออกข้อเสนอแนะทางนโยบายด้วยนะครับ ตัวอย่างก็เช่นเอกสารเนี่ยที่มีทั้งความรู้และข้อเสนอแนะทางนโยบายให้องค์กรต่างๆ รวมถึงรัฐบาลประเทศต่างๆนำไปพิจารณาปรับใช้ในสถานการณ์ของตัวเองนะ เอกสารนี้แจกฟรีครับ สามารถนำชื่อไปค้นหาได้เลยครับ เจอแน่นอนนะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยนี่เป็นเอกสารที่เล่าถึงการออกแบบการทำงานในยุคสมัยใหม่ให้เข้ากับโลกที่มี เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันนะครับ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence ก็คือปัญญาประดิษฐ์นะครับ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความชาญฉลาดและทำอะไรได้มากกว่าแค่รับคำสั่ง แล้วก็ทำไปตามคำสั่งที่ได้รับนะ เอกสารนี้น่าอ่านนะครับ ผมคิดว่าเขาเขียนได้ดีเลยแหละนะ มีประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็คือประโยคนี้ครับ This guide suggests that organizations can consider adopting a practical and human-centric approach in redesigning jobs when implementing เอ ไอ so as to augment their employees' cognitive capacity. เอกสารนี้เสนอแนะว่าเมื่อมีการนำเอาปัญญาประดิษฐ์มาปรับใช้ในองค์กรนั้นน่ะ องค์กรต่างๆ สามารถพิจารณารับแนวทางไปใช้ในการออกแบบงานใหม่ได้ โดยเป็นแนวทางที่ปฏิบัติได้จริง และมีมนุษย์เป็นจุดศูนย์กลาง เพื่อเป็นส่วนเสริมให้ความสามารถทางปัญญาของบุคลากรนะครับ หรือถ้าจะเรียบเรียงใหม่ให้สั้นๆ และดูไม่เป็นทางการมากเนี่ยก็คือว่า เมื่อ เอ ไอ กลายมาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนั้น ก็ให้องค์กรหาแนวทางใหม่ในการทำงาน โดยให้มนุษย์เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง และใช้ เอ ไอ เสริมให้มนุษย์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นแนวคิดที่ตรงกับผู้นำทางความคิดด้าน เอ ไอ หลายๆคนนะครับ ก็คือว่า เอ ไอ นั้นน่ะไม่ได้มาแทนที่มนุษย์นะครับ แต่ว่ามาเสริมให้มนุษย์ใช้สติปัญญาของตัวเองได้เต็มที่ขึ้นนะครับ โดยทำงานแทนในส่วนที่เป็นภาระวุ่นวาย หรือเป็นงานที่ทำเหมือนเป็นกิจวัตรเดิมตลอดนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นรังสีแพทย์นะครับ ก็คือหมอที่มีหน้าที่ อ่านผลจากฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งมีคนจำนวนมากนะครับ บอกว่าจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ นะครับ ก็ยังสามารถปรับการทำงานได้นะครับ เช่นให้ เอ ไอ ตรวจดูฟิล์มฟิล์มตรวจร่างกายประจำปีนะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มที่หน้าตาเหมือนเดิมซ้ำๆกันเป็นร้อยๆพันๆแผ่นนะครับ ซึ่งเป็นของถนัดสำหรับ เอ ไอ อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยก็ไปดูฟิล์มคนไข้ที่ซับซ้อนและเป็นโรคที่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ซึ่ง เอ ไอ ทำไม่เก่งนะครับ อย่างเนี้ยก็จะเป็นการนำ เอ ไอ มาเสริมการทำงาน จัดการงานที่ซ้ำๆและน่าเบื่อ แล้วทำให้รังสีแพทย์เนี่ยมีเวลามากขึ้นในการใส่ใจกับคนไข้ที่ต้องการความสนใจพิเศษ เป็นต้นนะครับ ทำแบบเนี้ยประสิทธิภาพโดยรวมของการทำงานเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับ งานประเภทอื่นๆเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน แม้กระทั่งงานที่เป็นระดับแรงแรงงานหน่อยๆนะครับ ก็ยังสามารถนำ เอ ไอ เข้ามาประกอบได้ ไม่ได้แทนที่นะครับ โดย เอ ไอ เนี่ยไม่ได้ทำให้ความเป็นมนุษย์ในการทำงานเสียไปนะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากแบ่งปันครับว่าเมื่อไหร่ที่องค์กรจะนำ เอ ไอ เข้ามาใช้งานเนี่ย แนวทางการคิดที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่คิดว่าทำยังไงจะแทนที่คนงานของตัวเองได้ ไม่ใช่เอาเครื่องเข้าแล้วเอาคนออกนะครับ แต่ต้องคิดว่าจะใช้ยังไง เอ ไอ จึงจะสามารถช่วยคนงานของตัวเองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือแนวการ เอ่อ แนวทางการทำงานสำหรับอนาคตเพื่อไม่ให้ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ทั้งมนุษย์กับ เอ ไอ เนี่ยบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเองด้วยครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ